มาซื้อปลาค่ะ ตลาดนัดวันอังคาร ฝนตกห่ำหัว ไปไสบ่ได้ ติดอยู่ลานปลา ข้อยก็ซื้อคนหลายดอก ข้อยมายืนเข้าฮ่มนำเพิ่น ข้อยก็ซื้อของเต็มเลย แต่ว่าไม่รู้จะกลับยังไง นี่คือปลา ปลาประมาณ 4-5 โลนี่แหละ ผักชีลาว ผลไม้ต่างๆ กั้งฮ่มก็บ่ได้เอามานำ คิดว่ามันสิบ่ตกนะ เขาเจ้าพากันยืนหลบฝน ไผก็ได้ รอให้อ้ายฝรั่งโทรมา ลาวก็บ่ทันโทรมา ให้ลาวมารับเอาของ ข้อยปั่นจักรยานมา ของหลาย มันเอาไปบ่เบิดเด้อนี่ มันหลายแฮง เดี๋ยวรอให้ฝนซาจักหน่อยก่อน ปลาข้อยก็อยากได้เบิดซุอย่างล่ะปลา ซื้อเอาปลาหมึกนำบ่ ปลาหมึกก็แพง กิโลละ 10 ปลาหมึกในอันช่องฟรีซของข้อยมันยังหลายอยู่ กินบ่ทัน เซาตกไวๆ แน่ ได้หาทางกลับบ้าน รอผู้โทรมา มารับเอาของนะ ฝนเซาตกแล้วคนก็ฟ้าว คนก็ฟ้าวกลับ เปียกมอดยอด ตกลงมาอีกบ่นอ ข้อยสิไปแล้ว ถ้าอยากได้เสื้อตัวละ 10 เหรียญ เสื้อตัวละ 10 เหรียญ ไปแล้ว เขาเจ้าย่างแล้ว ข้อยบ่ได้เอากั้งฮ่มมา โอ้ยเนาะ คาดการณ์ผิดมื้อนี้ อยากได้ปลาทอด ปลาน่ากินมาก แล้วข้อยซื้อเอาเบิดแล้ว อย่างละโล อย่างปลาซาดิน ปลาทู 2 โล เกี่ยวกับปลาทู 2 3 4 5 โล ซื้อแยกตู้เย็นไว้ เพราะว่าถ้าข้อยทำงานนี่ข้อยบ่ได้มีเวลา บ่ได้มีเวลามาซื้อ เพราะว่าเขาเจ้ามีขายตั้งแต่วันอังคารน่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงวันหยุด หยุด 2 อาทิตย์ อาทิตย์สุดท้าย อาทิตย์หน้าทำงานแล้ว ก็เลยซื้อเอาหลายๆ อันนี้ ไป เซาตกแล้วค่ะ ไปก่อนเด้อบัดนี้ เอาไปซื้อ ซื้อแล้วก็สิกลับบ้าน แล้วสิซื้อเอาอันปลาหมึกอีกจักครึ่งโลก็ได้ ไปซื้อ ไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่ค่ะ โอ้ย ผู้โทรมาก็บ่ทันโทรมา ก็สิโทรหาลาวเอง